ปลาสวายจ้า ปลาสวายค่ะ
ว่าอยู่มันนั่น ปลา มันสีปลาไปใช้เหมือนปลาเนี่ย
สดๆ ใหม่ๆ ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง
ฟังนักบัด น้ำตัวน้อยให้เห็นจักบาท
เอาจักโตบ่จ้า สิไปลาบ สิไปจิ้มจุ่ม หรือสิไปหมกหม้อ หรือสิไปนึ่ง หั่น หรือเฮ็ดเป็นแส่ แส่ปลาสวาย โอ้ ถ้ามีแดดเนาะ ช่วงนี้บ่แดดจ้า ฝนตกคักตกแน่ น้ำขุ่น น้ำขุ่น น้ำไหลอยู่เด้ เลยถ่ายปลาให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ้านปลาบ้านน้ำเด้อ บ้านยายพิน แม่นบ่หาก็ขึ้นมาหาในโคกเทิงโคกเด้พี่น้อง พี่น้องเคยได้ยินบ่ปลาสะเดิดน้ำ ถ้ามันไหลเฮ็ดจั่งใดอยู่ก็ได้เด้จ้า เว้าคือสิหาง่าย แต่ว่าบ่ง่ายดอกเด้อจ้า เว้าเป็นแรงบันดาลใจซื่อๆ บ้านใกล้น้ำก็ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตการทำมาหากินคือกันล่ะจ้า เทื่อสิได้มาตัวหนึ่งพี่น้องจ๋า บ่ธรรมดาจ้า ต้องลงทุนลงฮอนนำเด้ บ่แม่นว่าสินั่น เบ็ดก็ต้องฮู้จัก ด่างก็ต้องซื้อ เบ็ดก็ต้องมีเหงื่ออีก โอ้ย มาสิธรรมดา ซั่วสิได้ตัวหนึ่งมาอยู่มากินเนาะพี่น้อง ช่วงนี้หายากหาซ่าอยู่จ้า รอสักครู่ รอจักหน่อยพุ้นล่ะจ้า แต่ว่ามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเบิ่ง ถ้าได้ตัวหนึ่งพี่น้องสิเฮ็ดหยังกินดีเนาะ พาพี่พาน้องเบิ่งพุ้นน่ะ น้ำก็กว้าง น้ำก็ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อแล้ว จักหน่อยนี่ก็ล้นฝั่งพุ้นแล้ว หม่องนี้ก็สิท่วมพุ้นแล้วพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ วิถีชีวิตบ้านยายพินก็จั่งซี้ล่ะจ้า หาอยู่หากินนำน้ำนำในนี่ล่ะ กุ้งหอยปูปลา พอค้านก็พอได้กิน ฮอดได้ขายจ้า พาพี่พาน้องเบิ่งค่ะเนาะ ปลาสวาย อันนี้คือปลาสวายหรือปลาตาต่ำ บ้านพี่น้องมีบ่ บ้านยายพินพอได้พอหาพอกินอยู่เด้อจ้า บ้านติดน้ำจ้า จักหน่อยแฮ่งสิหลาย เบิ่งความสดใหม่ซื่อๆ ดอกจ้าพี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งความสดใหม่ของเพิ่นเนาะ หายใจพะงาบพะงาบอยู่ เสียงคั่วปลาเด้อจ้า ก๊อกๆ แก๊กๆ อยู่นั่น คั่วปลาเฮ็ดปลาร้าปลาแดกจ้า เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งเพื่ออยากได้จักโตไปเฮ็ดกิน กินเที่ยงกินแลงกินง่ายนะ ก็เลยพาพี่พาน้องเบิ่งจ้า ขอบบุญขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ